สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ มาพบกันในมุมแปลกๆนะครับที่ไม่ค่อยคุ้นตา ผมจะพาท่านเนี่ยมาดูนะวิธีการเปลี่ยนเฟืองบด ของเครื่องบดกาแฟ นะฮะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเครื่องบดกาแฟยี่ห้อโอเบลนะครับ นะรุ่น Instantaneo หรือพูดกันง่ายๆก็คือ On Demand หกสิบสี่ มิลนะฮะ ซึ่งเครื่องนี้นะฮะเราสามารถที่จะ ตั้งช็อตได้นะแล้วก็สามารถจะบด นะตามที่เราตั้งว่า single shot เราจะตั้งมากน้อยแค่ไหน นะฮะวันหนึ่งถ้าท่านซื้อไปแล้วใช้งานไปนะฮะ วันไหนที่ท่านเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วนะนะฮะ เครื่องเนี่ยก็จะ ตอบรับอย่างนี้มี Good Morning ด้วยนะอะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยเครื่องมันจะเตือนท่านแหละครับว่า replacement grinder นี่แปลว่าเฟืองบดที่ท่านใช้อยู่เนี่ยนะครับ มันสึกหรอพอสมควรแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนเฟืองบดสักทีหนึ่ง นะฮะ ทำไมเขาถึงเตือนเขาบอกว่าความคมของมันหมดในเปอร์เซ็นต์ที่มัน ตั้งโปรแกรมไว้ การที่เราฝืนใช้เครื่องบดนะฮะโดยที่ นะมันหมดคมเนี่ย จะทำให้เครื่องเนี่ย นะฮะ ต้องใช้เวลาบดมากขึ้นเพื่อให้ใช้ ปริมาณในที่ท่านต้องการเท่าเดิม แล้วยิ่งโดยเฉพาะเครื่องที่ใช้ระบบตั้งเวลาอย่างเงี้ยมันจะมีการเพี้ยนได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบดที่ใช้เวลามากขึ้นมันจะทำให้สูญเสียอโรมาหรือกลิ่นที่ใช้ในการชงกาแฟได้ ฉะนั้นเราควรที่จะดูแลโดยปกติเนี่ย เฟืองบดชุดหนึ่งนะครับ มันก็จะใช้งานได้โดยประมาณสัก สี่ร้อยกิโลกาแฟผมประเมินไว้ประมาณคร่าวๆอย่างนี้ นะฮะเอาง่ายๆท่านชงขาย สี่หมื่น แก้วนะ ท่านก็สมควรเปลี่ยนเฟืองบดทีหนึ่ง ค่าเฟืองบดก็ประมาณ สองพัน บาทนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่า เอาละเรามาเริ่มต้นถอดเลยนะ ฮะปิดสวิตช์ก่อนถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะฮะ การเปลี่ยนเฟืองบด ถอดโถออกปกติเลยเหมือนขั้นตอนที่ท่านทำความสะอาด นะกดคลายล็อกแล้วก็หมุนหัวเฟืองขึ้นมานะอย่างนี้นะครับ นะฮะ ท่านสามารถทำด้วยตัวท่านเองได้นะฮะโดยใช้เวลาไม่มากนะครับสำหรับการเปลี่ยนเฟืองบดเนี่ยนะฮะ เนี่ยเปลี่ยนออกมาท่านจะเห็นเฟืองอย่างนี้นะ ใช้ เครื่องดูดฝุ่น นะท่านดูดเลยนะดูดฝุ่นที่มันมีค้างอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ นี่ อ่าตัวนี้บดทิ้งไปสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ อ่าทีนี้เราก็จะใช้แปรงนะครับ เนี่ยแปรงลวดเนี่ย นะแปรงร่องเกลียวให้สะอาดซะก่อน นะฮะเพื่อเวลาท่านทำ มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ นะครับ หงายเอาไว้นี่ แปรงร่องเกลียว อย่าลืมนะครับแปรงร่องเกลียวตรงนี้ด้วยเวลา ขันเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้คล่องตัว นะครับ ตัวล็อกอย่าให้หายนะครับอย่าให้หายเพราะบางท่านเนี่ยใช้วิธีตะแคงเพื่อเอาผงกาแฟออกมา ตัวล็อกนะฮะ อย่าให้หายดึงออกมาไว้แล้วก็ตรงนี้จะมีสปริงอยู่ นะฮะสปริงดันตัวล็อกนะถ้าท่านคว่ำมันลงเนี่ยสปริงหายได้เลยนะครับ เอาละทีนี้ เราก็มา ดูว่าเราจะถอดตรงนี้ออกมายังไง นะ คลายสกรูออกอย่างนี้เลยนะครับ นั่งนิดหนึ่ง นะฮะ ตอกนิดนึงนะครับมันจะหลวมแล้วก็คลายออกได้ง่ายขึ้น ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเปลี่ยนสกรูอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ไขออกมาได้เลย นี่เห็นไหม แล้วก็ทำความสะอาดซะให้เรียบร้อยตรงนี้ นะฮะ อ่ะเฟืองไม้ใส่เข้ามานะครับ นะครับลองดูนะฮะ เทียบดูก่อน นะฟันเฟืองมันหันไปทางเดียวกันไหม แล้ววงนอกวงในความหนานะฮะบาหลังโอเคเหมือนกันเด แล้วก็วางใส่เข้าไปเลย นะสำหรับเฟืองบน แล้วก็ขันน็อตเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว ตัวนี้เสร็จเราค่อยไปตัวล่าง เสร็จละสำหรับเฟืองบนนะทีนี้เราไปที่เฟืองที่อยู่ตรงข้างล่างนี่กัน นะฮะ ตอกนิดเบาๆนะไม่ต้องไปตอกแรงนะฮะไม่ต้องไปตอกแรง นะ ส่วนตรงนี้เวลาท่านขันเนี่ย มันจะมีตรงนี้ท่านหา อะไรไปขัดเอาไว้ก็ได้นะครับ ขันหมดแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะ เก็บน็อตให้ดีๆนะฮะเก็บน็อตให้ดีๆ ทีนี้ ดึงตรงรูเนี่ยเลยนะดึงออกมานะ นะเปลี่ยนออกมาแค่นี้ครับแล้วก็แปรง ให้สะอาด ต้องทำตรงนี้ให้เกลี้ยงนะฮะมันเฟืองมันจะได้ลงสนิทนะ ถ้าท่านขูดไม่เกลี้ยงเนี่ยมันจะมี ขี้กาแฟค้างอยู่นะเอาให้เกลี้ยงเลย นะฮะตรงนี้ ขูดออกให้เกลี้ยงกันนะ เป็นอะไรที่ง่ายๆครับ ทำด้วยตัวเองได้ เพียงท่านรู้ยี่ห้อรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถโทรมาสอบถามสั่งซื้อเฟือง เราส่งนะฮะ ขนส่งไปให้ท่านได้ทั่วประเทศนะฮะ เมื่อท่านได้เฟืองแล้วท่านก็เปลี่ยนเองที่บ้านเลย เป็นการประหยัดไปในตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวดูดฝุ่นออก <coughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับเฟืองใหม่ใส่เข้าไป นะครับปั๊บเข้าให้ นะขันให้ครบสามตัวก่อนนะครับ ให้มันล็อก ให้แน่นพอประมาณ นะแล้วค่อยมาไล่ เอาละเสร็จแล้วตัวสุดท้าย นะเช่นเดิมครับ อะไรขัดนะไม่ให้มัน หมุนตามเราจะได้ใช้แรง นะฮะโอเคเสร็จเรียบร้อย นะครับหลังจากนี้เราก็จะ ประกอบคืนนะครับ เราก็จะประกอบคืนนะ กระบวนการเสร็จเรียบร้อยประกอบเฟืองเข้าปั๊บ นะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตั้งความละเอียดปกตินะฮะ หมุนให้สุดเลยนะครับ อ พอสุดสุดปั๊บเนี่ย เดี๋ยวจะเช็คให้ดู หมุนสุดปั๊บเนี่ยนะให้คลายประมาณครึ่งครึ่งรอบนะฮะ เพื่อให้ข้างล่างเนี่ยมันหมุนได้ นะถ้าท่านไม่คลายออกนะครับ ประเดี๋ยวท่านไปเปิดสวิตช์เนี่ยเฟืองเหล็กกับเหล็กมันจะสีกัน นะมันทำให้สึกหรอมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็เทสดูได้ นะครับ ท่านทำงานปกติแล้ว ทีนี้พอท่านตั้งแล้วเนี่ยนะครับ นะ ท่านยังคงเห็นว่ามันยังคงเตือนอยู่ ว่าให้ replace grinder นะครับ ท่านจะต้องทำการ dis นะหน้าล้างหน้าจอ นะทำการล้างหน้าจอนะครับ วิธีการล้างหน้าจอนะครับ ท่านก็เดี๋ยวเราปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เราจะเปิดมันอีกทีนึง โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมา setting นะล้าง memory ของมันนะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าโหมด off ก่อนนะครับอ่าปิดเครื่องก่อนให้เป็น off machine เสร็จแล้วกดดอกจันค้างเอาไว้นะครับ นี่อย่างนี้ประมาณสัก สิบห้า วินาทีนะฮะ หน้าจอจะเปลี่ยนไปพอเราพอหน้าจอเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้นะฮะโดสหนึ่งโดสสองนะฮะนี่แอบดูนะเครื่องตัวนี้บดได้แสนกว่าแก้วแล้วนะฮะทีเนี้ย วิธีทำก็คือเราก็จะ กดดอกจันนะฮะ นะ ประมาณสัก สิบห้า วินาที ตัวเลขเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเลขคงที่นะมันยังค้างอยู่นะเราจะต้องกดให้มันเป็น โทษทีนะฮะ อ่าให้มันเป็น partial นี่อยู่นะฮะ เดิมทีเนี่ยเครื่องตัวนี้มันก็จะขึ้นตัวเลขเดิมเนี่ยแหละครับ สามหมื่น กว่าแก้วเนี่ยเราก็กดดอกจันค้างเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะลบเป็นศูนย์แบบนี้ พอดีผมพลาดไปนิดหนึ่งกดก่อนที่จะบันทึกภาพท่านก็เลยต้องมาพูดให้ท่านดูอีกทีหนึ่งแต่ว่า นะฮะมันจะเป็นรอบของรอบใหม่ถูกเซตเป็นศูนย์แล้ว นะท่านทำทีเดียวนะทั้งโดสหนึ่งโดสสองมันก็จะลบไปหมดเลยนะฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นศูนย์หมดละ นะเท่านี้หน้าจอท่านก็จะใช้งานได้ปกติเลยแต่ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเครื่องตัวนี้มันบดมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว นะ ท่านสามารถดูที่ total ได้ นะ total เครื่องนี้โดสหนึ่ง สามหมื่นสามพันแก้ว โดสสองนะฮะ total นะฮะ หกหมื่นหนึ่งพัน แก้วอันนี้ยังเป็นตัวเลขเดิมที่ไม่สามารถลบได้นะครับเท่ากับว่าเครื่องตัวนี้ชงกาแฟไปแล้วแสนกว่าแก้ว นะคิดดูครับ คุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะท่านกำไรมหาศาลแล้วนะครับกับเครื่องบด Obel Instantaneo On Demand ยี่สิบอ่ะขนาด หกสิบห้า มิลนะ นะเครื่องบด หกสิบห้า มิลในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบดแพงนะขอให้มันมียอดขายมากๆอย่างนี้ นะฮะเพียงเท่านี้ท่านก็กด off ทีหนึ่งนะเสร็จแล้วท่านก็เปิดเครื่องใหม่ท่านก็ใช้งาน นะฮะปรับความละเอียดได้เลย นะครับ สำหรับวันนี้พบกันเท่านี้ก่อน เป็นการแสดงวิธี เปลี่ยนเฟืองบดให้ท่านดู ถ้าท่านเป็นใช้เครื่องบดธรรมดานะมันจะไม่มีหน้าจอพวกนี้มาให้ท่าน ปวดสมองนะครับ ท่านเปลี่ยนเฟืองบดเสร็จก็ตั้งความละเอียดก็ใช้งานได้เลย นะฮะเอาง่ายๆอย่างนั้นนะครับ วันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ช่องของเรานะครับ เดี๋ยวจะหาทริคดีๆ วิธีซ่อม ง่ายๆ ปรับปรุงง่ายๆ ท่านจะได้ไม่ต้องไปขนเครื่องมานะฮะกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ